ตำนานภูผาหัวเฒ่ากับปลาดุกยักษ์ที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีภูผาลึกลับ รูปร่างเหมือนหัวคนแก่ ยื่นออกมา ชาวบ้านเรียกมันว่า ภูผาหัวเฒ่า มีตำนานเล่าว่า ภายใต้ภูผานี้มีปลาดุกยักษ์อาศัยอยู่ ที่จะปรากฏตัวเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะ ในวันหนึ่ง มีหนุ่มน้อยชื่อจ้อย ผู้ชอบเล่นตลกหลอกล้อชาวบ้านด้วยเรื่องแปลกๆ วันหนึ่ง เขาไปนั่งเล่นที่ภูผาหัวเฒ่า แล้วเริ่มเล่าเรื่องขำๆให้ตัวเองฟัง จนหัวเราะเสียงดัง ทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินสะเทือน ปลาดุกยักษ์สีทอง ตาพร่าขนาดเท่าเรือลอยขึ้นมาจากพื้นดิน มันโบกครีบแล้วพูดด้วยเสียงลึกๆ ข้านอนหลับมาหลายร้อยปี เพิ่งมีใครมาหัวเราะให้ฟัง แทนที่จะกลัว จ้อยกลับถามว่า ท่านปลารู้วิธีทำปลาดุกฟูไหม ปลาดุกยักษ์นิ่งไปก่อน จนขำกลิ้งด้วยคำถามนั้น มันหัวเราะจนน้ำตาไหล แล้วยื่นเกล็ดวิเศษให้จ้อยหนึ่งแผ่น เป็นรางวัลสำหรับการทำให้มันขำ เกล็ดนี้ทำให้อาหารที่ทำไม่อร่อย กลายเป็นของเลิศรส แต่ถ้าใช้นานเกินไป จะทำให้ผู้กินสะอึกไม่หยุด ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านจะได้ยินเสียงหัวเราะกังวานมาจากภูผาหัวเฒ่าในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง บางก็ว่าเป็นเสียงจ้อยเล่นตลกกับปลาดุกยักษ์ บางก็ว่าเป็นเสียงปลาดุกที่ยังขำกับมุกเดิมๆของจ้อยไม่หาย